ได้ไหมได้ไหมได้ไหมตามเส้นนะคะลุ้นนะคะ อ้าวลุ้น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  อ้าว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 ได้ว่า
เห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอะไรมัน 10%ใช่ไหมมันก็จะไปช้าๆแต่อย่างนี้ทำไมยังหลุด 10%แล้วทำไมยังหลุดอยู่เกิดอะไรขึ้น
อย่าไปจับมันให้มันไป
อย่างเงี้ยถูก
ให้มันไปก่อนให้มันไป
ถ้าเกิดเราลองถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนจาก10เป็น15ดูซิเห็นไหม มันเห็นไหมมันหลุดมันกำลังพยายามกลับเพราะมันไม่เจอเส้นสีดำเห็นไหมครับเพราะตามเงื่อนไขมันบอกเลย เห็นไหมมันบอกเลยว่าถ้ามันไม่เจอสีดำเนี่ยมันจะต้องตีกลับเข้ามา เห็นไหมแสดงว่าอันเนี้ยเป็นไปตามเงื่อนไข เห็นไหม เกิดอะไรขึ้นดูซิมอเตอร์มันไม่หมุนหรอเพราะอะไร มอเตอร์มันก็หมุนนะ